มาอีกแล้วเจ้าพ่อ crawfish
ก็มันเป็นอาหารที่เราต้องเอาชนะมันให้ได้นะครับผม เลอฮะวันนี้กิน บะหมี่สำเร็จรูป ไปสองถุง นะครับเราก็ โอคลาโฮมานี่เป็นรัฐที่โอเคนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาถ้าผมอยู่นี่ผมไม่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันหาของกินยากที่หายเลยนะครับ
ทำไม เต็งไม่อยู่เขาจะอยู่
ครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานไปกินร้านไทยนะครับอันนี้ไม่ได้นินทานะครับชื่อร้านพะแนงสาขาสอง ผมแนะนำสำหรับคนที่เป็นเบาหวานและอยากจะช็อกให้เข้าไปกินนะครับหวานชิบหายนะครับอาหารนะครับคลิปนี้จะโพสต์ไปเจ้าของช่วยกรุณาเอาบัตรฟรีกินอาหารมาให้ผมด้วย สาขาหนึ่งพอโอเคสาขาสาขาสองนี่ไม่ไหว crawfish ก็จะประกอบไปด้วย crawfish อย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ นะครับ crawfish วิธีการกิน crawfish ก็ไม่ยาก craw มันมันเป็น fish มันก็เรียกนะเป็นมัน crawl เหมือนกุ้งครับมันคลาน บีออก อันนี้เป็นแบบเผ็ดน้อยนะครับ แล้วความเลอะเทอะก็จะเริ่มเกิดขึ้น คือการดึง
ใช่ อร่อยป่ะร้านเนี่ย
เหมือนกับร้านนู้นเลยครับ สู้จูดี้ไม่ได้
ทำไม ฝรั่งทำไม่อร่อยเนาะคนเอเชียทำอร่อยอะ
ต้องคนเอเชีย เรื่องพวกอะไรพวกต้องเอเชีย Excuse me
เซ้งนี่อะไรอ่ะ
อ๋อ gumbo กินกับข้าวนะไง
ฮะ
เหมือนกับเคอรี่อะ gumbo แต่เป็นซีฟู้ด เป็นอาหารทะเลจะมีกุ้ง มีปลา มีหอยอยู่ในนั้นนะครับก็เป็นอาหารของคน
แกงกะหรี่อะกะ
อ่า แล้วงั้นกะลีแต่ gumbo ของเหมือนกับ ใส่ใส่รวมกันไปนะของ Cajun food นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะอร่อยนะแต่สั่งมาแล้วต้องกินนะ
นี่ร้านอยู่เมือง Norman เจ้า คือร้านอะไรนั้น
ร้าน crawfish crawfish pot
เข้าใจเสิร์ฟทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ๆแล้วเหมือนจะเป็นคนเอเชียเลยร้านนี้
แล้วส่วนใหญ่ร้าน crawfish คนเวียดนามทำกัน คนเวียดนามเป็นเจ้าของที่เท็กซัสก็ crawfish อร่อย นะครับ
เออเท็กซัสนี่อร่อย
พรุ่งนี้เราก็จะขับรถไปดัลลัสนะครับ ก็
แต่เขาเจ็บขา
พรุ่งนี้